จ้า
มือหนึ่งก็วางไว้เนี่ยนิ้วโป้ง
เอาพี่เลพูดก่อนพี่เล นี่นะครับจะเป็นวิธีการนะครับพี่เลได้รับเกียรติจาก หนุ่มอุดรนะครับ
จ้าง่ายเอาออก
เขาจะมาสอนวิธีการนับของ
หน้าแบงค์
เป็นกันนะ
พนักงานธนาคารที่เขานับเงินกันนะที่คนทั่วไปเขาอาจจะไม่รู้
อ่า
จ้านิ้วบวม
นะครับว่าเอ๊ะทำไมพนักงานธนาคารเขานี่นับเงินได้คล่องแคล่วแล้วก็ถูกต้องแม่นยำนะครับนี่วิธีการนับนะครับเดี๋ยวให้พี่เลดูนะอ่าโอเค
เออ ก็เป็นหยังดอกพ่อคุยกับลูกเพิ่นเพิ่นอาจจะเป็น
ก็จะมี
เพิ่นอาจจะบ่รู้บ่เป็นหยังดอกหนู
มือหนึ่งวางไว้ตรงนี้นิ้วโป้งวางไว้ตรงกลาง
จ้าเพราะว่าพี่คุยกับลูกเพิ่น
แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็หยิบมาทีละเล็ก
จ้า
ไม่ต้องหยิบมาเยอะเดี๋ยวมันจะนี่
จ้า
ไปเดิน สองนิ้วค่อยๆเดินไปเดินไป คือเวลาเรานับเนี่ยก็นับหนึ่งสอง
อืมแก้วค่ะ
สามสี่ห้านับในใจไปเรื่อยๆ
แก้วตา
แบบนี้ ค่อยๆเหมือนทำให้นิ้วมันเดินไปเรื่อยๆเทคนิคแต่นิ้วโป้งตัวนี้มันก็ต้อง ต้องกันไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้แบบ เนี่ยคือแบบนี้
ไม่ให้มันไม่ให้มันปนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ต่อไปเป็นการสาธิตแบบเร็วๆนะฮะนี่นับแบบเร็วๆนะเมื่อกี้ลองอ่าโอเค
แต่ถ้าแบบสมมติว่านับไปห้าสิบใบใช่ไหมเขาก็จะแบบเนี่ยขั้นไว้
อืม อ๋อห้าสิบใบ
ห้าสิบใบแล้วก็ พอห้าสิบแล้วก็เริ่มนับหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆใหม่ครับก็
อืม อืม
กันลืมกันพลาด
อืม
โอ้ซ้อมไว้
เพราะฉะนั้นไอ้ที่พับไว้ห้าก็คือห้าสิบกันลืมกันพลาดนะ
ใช่ครับ
โอเค
ก็จะไม่ได้ย้อนกลับมานับใหม่
อ๋อโอเคอ่ะดู full time ครับ ต่อไปครับ
full time
ซ้อมไว้ซ้อมไว้สามสิบล้าน
แน่ ท่านคำแรม
<laughs> โอ้
ซ้อมนับสามสิบล้านนะฮะ
งวดหน้า
อันนี้ก็พอได้นะ
เกือบได้ยี่สิบ
โอเค
ไม่ไม่ได้คล่องเท่าไหร่
สี่ล้านแล้วค่ะ
ห้าสี่สามสองไป
นับไปเรื่อยๆทำนี่ก็พับไว้ โอเค
สุดยอดยาวยาวเท่าไหร่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้นับ
โอ้โห
ไม่
ไม่
สุดยอด
ได้นับ
ไม่
นะครับ
แต่ว่ามือน่ะไปเฉย
ได้นับแต่คือให้ดูมือเฉย
อ่าใช่ครับนี่นะครับสำหรับ ท่านใดที่มีเงินเยอะๆนะครับ อยู่ที่บ้านหรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้
ๆอืม
อยากเอาไปนับเงินเล่นอยู่บ้าน
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
นี่นะครับที่เวลาเราเห็นพนักงานธนาคารเขานับนะครับ
ซ้อมไว้
ก็เนี่ยครับวิธีการ นับเงินนะครับ ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะครับ
คุณอย่ามี